โรแบร์โต มันชินีเตรียมคุมซาอุหลังลาออกจากการคุมทัพอิตาลี โรแบร์โต มันชินีตัดสินใจลาออกจากการคุมทีมชาติอิตาลีทำให้หลายคนประหลาดใจไม่น้อยทั้งที่เขาเคยคุมทัพอัสซูรีคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มาครองได้แม้ทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลียังคงเชื่อมั่นในตัวเขาว่าจะพาทีมกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแต่การที่เขาไม่สามารถนำทีมชาติอิตาลีไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายได้ มันชินี่เลยรับผิดชอบด้วยการบอกลาทัพอัสซูรี แต่ทว่าหลังจากเขาเพิ่งลาออกจากทีมชาติอิตาลีได้ยังไม่นานอันริยะสื่อของซาอุดีอาระเบียก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาจะได้งานใหม่ทันทีโดยโรแบร์โต มันชินีจะได้ไปนั่งเป็นนายใหญ่ของทีมชาติซาอุดีอาระเบียโดยโรแบร์โต มันชินีจะได้รับค่าเหนื่อย มหาศาลในการคุมทีมชาติซาอุดีอาระเบียโดยสัญญาที่โรแบร์โต มันชินีจะได้รับนั้นมีระยะเวลาสามปีและจะได้รับค่าเหนื่อยตกปีละสิบแปดล้านยูโรประมาณหกร้อยแปดสิบสี่ล้านบาทเลยทีเดียว ฝากกด Subscribe ช่องดูบอลฟรี betsand เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ขอบคุณค่ะ